ฟังแล้วลูก โนราแล้ว โนราแล้ว ขับบทแล้ว เออ อย่าให้เบื่อ อย่าให้เบื่อ เร็ว เดี๋ยวร่ายหน้าเตะฟังนะแม่นะ อ่ะ เกม
ครับ
น้าหลวงที่ร่ายหน้าเตะ
ครับ
สั่งลูกโข
ใช่
ขึ้นเครื่อง
ไปไหน
นั่นมันพรืออยู่แล้ว ว่าขึ้นเครื่องที
ไปไหน
ไม่ ว่าขึ้นเครื่องนี่ลั่น
เครื่องบินเหรอ
ไม่ใช่ กูหมายความว่าตีเครื่องโนรานี่
ฟังแมท
อ๋อ เคยไม่ตีกูว่ากาตัวต่อเดียว ขึ้น โอ้ว่า
เฮ้ยจ้ะ
โอ้ จ้ะ โอ้ ยามเอ้ย
มาเลย มาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย ตีมันร้อนเบียร์เลยลูกกูเรา เฮ้ย
ไอ้เกมนี่มันพรือแล้วนี่
ใช่อะ
แล้วนั่นมันลูกโขตีพรือแต่ไม่ลงเลยกันเลยแล้วอะ
แล้วตันจามันตีแล้วครับ มันตีแล้วเบอร์
ตีแล้วแต่มันไม่ลงกันเลยล้าน
แล้วตั้มพรือ
เอามันๆ ไปเลยนี่ อย่าเฮ้ยเลยนุ
เอาแบบมันๆ เนอะ
เออ
ลูกโขเอามันๆ มาเลย
โอ้ว่ายามเอ้ยยามค่ำ ยามเอ้ยยามค่ำ วันนี้มารำ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เยี่ยมไปกู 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 ไอ้กู ไอ้กู เอาเลยกู ไอ้กู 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 ไอ้กู
โอ้ ไอ้เปรตนู่นลีดคีย์บอร์ดเลยคืนนี้ นั่นมันพันพรือกันมัดหลายเกม
เนี่ยเลย มัน
กูรู้แล้วว่ามัน แต่มันเร็วเกิน กูว่าทันไหม
แล้วเดินจ้างไอ้เจ็ดตีเดียวที่ละมันพันพรือ แต่บอกเอามันๆ กับมันๆ ถึงมันมันเร็วเกินไปเรา
เอาพันนี้ตะ
เอาพันพรือ
เอาแบบมันๆ นั่นแหละ แต่อย่าให้เร็ว
ตีพรือมันๆ แต่อย่าให้เร็ว
อารมณ์
ลูกโขมันๆ แต่อย่าให้เร็ว
โอ้ว่ายามเอ้ยมันยามค่ำ
มันแน่
แล้วป่านนี้มารำเทวโนรา อ๋อ
ชัดเจน ไม่ต้องถาม
ยับมาแก่ๆ แม่แลผม แม่มึง กูแปลงแหวนแตกเดี๋ยวกันลูก ออกกันถ้ามึงเลิกไปนี่กูว่าลูกโขคนอื่นก็ได้วะ
อันนั้นบอกไม่พอใจวิก
เออ ออกไปเลยไป
ไอ้ออก
เออ ออก มึงออกไปเลยไอ้เกม
ออกไปไหน
ฮะ
ออกไปไหน
ออกไปไหนก็ตามใจมึงแหละ
ออกไปไหนก็ตามใจผม
เออ
ก็กูอยู่เนี่ย แล้วไปไหน ไปก็ไม่ได้ ไม่เตะไป อยู่ไปไหนก็อยู่เนี่ย นี่แต่เดี๋ยวพอผมไม่รับถึงไม่ใช่อย่างคนรับบท
มีกูว่ามาเลย คนรับบทอย่างเลย
ใคร
เลเล ศรีวิชัยขึ้นมาข้างบนสิ เลเล ไปอยู่ไหน ไอ้เกมมันเหิดจังแล้ว
เฮ้ย
เละ
ไหน
ขึ้นมาบน
อะไรเล่า
อุ้ย
มึงตกใจแล้วขี้หยิกออก อย่าเราตกใจกันมาด้วยกัน
ยับมาตรงนี้
ครับ
พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็แนะนำให้แม่ๆ ก่อนนะครับนะ
แม่เอ้ย กูขึ้นมาเหมือนกับอยู่บนสวรรค์เลย มีฟันโปยเลยเห็นไหม ขี้เมฆทั้งนั้นเลย
ยิกเลยแต่ยิกเลย
ฮะ
ยิกเลยที่
เจ็บเลย
อ๋อ แสดงว่าไม่ตายที
อ้าว
เห็นว่าอยู่บนวัน
คนอย่างกูตายยาก
ใช่อะ
ก่อนจะตายมันต้องดิ้นทุรนทุรายกันก่อน
ตายยากจริง พี่น้องครับ นี่พี่เลเล ศรีวิชัยนะครับ หลายคนก็เคยติดตาม เคยเห็นหน้าเวทีศรีวิชัยโชว์ของพี่เอกชัย ศรีวิชัยนะครับนะ พี่เลอยู่กับพี่เอกกี่ปีครับพี่เล
อยู่ 5 ปีครับ
โอ้ อยู่กับพี่เอก 5 ปี
ครับ
โอ้ พี่เอกเดินสายเป็น 30-40 ปีแล้ว ในปันปรือตอนอยู่ได้แค่ 5 ปีเอง
อยู่ 5 ปีเท่านั้นเอง
เอาแล้วถ้าอยู่ได้แค่ 5 ปี
เขาหยิกออก
เอา
เบาๆ เลย เดี๋ยวเขาได้ยินไหม
อ๋อ เขาหยิกออกเหรอ
เออ
เขาหยิกออกเรื่องไรเล
เรื่องนิดเดียว เรื่องไม่เข้าเรื่อง
เรื่องไร
เขาหาว่ากูไปลักกางเกงในแดนเซอร์ มึงแลหน้าตากูพันนี้จะไปเป็นมัน ถ้าไอ้เปรตโดนไม่แน่
จะมาว่าหลานกู หลานบ่าวกู จะมาว่าหลานกู
นั่นไง เล่งเลยก็ไม่ได้ เปรตหลานมึงหลาน ข้าวคางกันนักหนา
หลานบ่าวเรา
เออ
หน้าตาไม่น่าแปดเปื้อนเลยนะ
แม่แต่งก็ไม่ได้หลาน ก้าวร้าว
อยู่ได้แค่ 5 ปีแล้วไปไหนต่อ
ครับ ก็ไปอยู่กับกุ้งสุธิราช
อ๋อ เขาออกไปอยู่กับพี่กุ้งสุธิราช
ครับ
อยู่ได้กี่ปี
2 ปี
แล้วถ้าอยู่ได้ 2 ปี
เขาหยิกออกแล้ว
หยิกออกแล้ว
เออ
รอบนี้ไปอยู่ไหน อยู่ได้ 2 ปี
นั่นแน่ พอหลานมาแล้วมึง สักทีหลานโบนกูนี่ กูคิดถึงหลานโบนกู
แล้วที่อยู่กุ้งสุธิราช
อะไร
เขาหยิกออกเรื่องไร
เรื่องนิดเดียวแล้ว
เรื่องไรเล
เขาว่ากูไปลักกางเกงในแดนเซอร์
คดีเดิมเลย
คดีเดิม
เออ เพิ่มเติมในความเหมือนเดิม
ไป แล้วหลังจากนั้นไปอยู่ไหนต่อเล
ก็ไปอยู่กับมนต์สิทธิ์ คำสร้อย
อยู่กับมนต์สิทธิ์ คำสร้อย
ครับ
อยู่กี่ปี
2 เดือน
อ้าว นั่นไง ช่วยอยู่ได้แค่ 2 เดือน
เขาหยิกออกแล้ว
อ้าว หยิกออกเรื่องไร
เขาหาว่ากูไปลักกางเกงในแดนเซอร์
ว้าว แผลเดิมเลย แล้วหลังจากนั้นไปไหนต่อ
ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่ไปไหนแล้ว
ตั้งปฏิญาณแล้วจะไม่ขึ้นวงไหนเด็ดขาด
ไม่ขึ้นวงไหน
ก่อนมาอยู่ศรีทนเนี่ยไปตามหลาดนัด
อยู่ศรีทน อ๋อ ก่อนอยู่ศรีทนไปขายของตามหลาดนัด
ครับ ขายของเล็กๆ น้อยๆ ตามหลาดนัด
ขายอะไร
กางเกงในแดนเซอร์
ว่าแล้ว
ใช่
วันก่อนไปเดินหลาดเปิดท้ายทิ้งแล้วเห็นป้ายเลย
ใช่อะ ว่า
เลเลจีสติง
ไอ้นี่ก็เห็น ไอ้รุ่นนั้นขายดีตาย
รุ่นไหน
ไอ้รุ่นที่มีอันเดียวที่อยู่ในนี้
ใช่
ไอ้อะไรจีสติงไง
เออ
ถึงเมียมันไม่รู้
ใช่อะ
ไอ้นั่นเส้นเดียวใช่ไหมอะ มันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
เออ
ถึงอย่างนิดเดียวปิดตรงเนี้ย
เออ
แต่เมียกูโม้ไง
ใช่อะ
มันไม่รู้ มันเอาเส้นเดียวตรงนั้นมาไว้หน้า
ว้าย
ถึงเวลาเดินมาหากูตรงเนี้ย
เหมือนเปรตนั่น แสบตายโหงเดี๋ยวแรก
เอาไหมสักตัวหนึ่ง
ไม่เอา แล้ววันนี้เห็นว่าไปรบกับแม่ค้าไก่ทอดในงานรบกันอย่างไรเลย
มึงนี่รู้ชีวิตกูทุกเรื่องเลยนะ เรื่องเดียวที่ไม่เคยรู้ว่ากูยังเบียร์ไม่เบียร์นี่
อันนั้นกูไม่รู้
เหรอ
เออ
ไปรบกับแม่ค้าไก่ทอด
รบกันเรื่องไรอยู่
เรื่องนิดเดียวกูไปซื้อไก่ทอดเนี่ย กูจะซื้อคอไก่
อ๋อ อีซื้อคอไก่
ครับ ถึงบอก เนี่ยแม่ค้า แม่ค้า ซื้อคอไก่สามข้อ
อ๋อ บอก อ๋อ ถ้าแม่ค้าเอาคอไก่สามข้อครับ ถึงพรือ
เสร็จแล้วแม่ค้าก็แลหน้ากู
แลหน้าเติ้น
ถึงถามกู
ถามเติ้นว่าพรือ
แล้วที่บ้านเลี้ยงหมากี่ตัว
ปกติคอไก่ก็ซื้อให้หมากินในเกม
นั่นไง
ถึงไม่รู้
กูไม่รู้ล่ะ กูอยากประหยัดน่ะ
อ๋อ ถึงเติ้นตอบว่าพรือ
กูก็โมโหแม่ค้าเลย
ตอบด้วยความแค้นใจว่า
เออ มีตัวเดียวแต่กูนี่
อ้าว
เอามาตาขอน้ำจิ้มกัน หมากูชอบกินน้ำจิ้ม
จัด แล้วตอนที่หนนสาวเติ้นนั่นว่าไปเจออุบัติเหตุไรเลย
รู้แล้วลาว
กูเสิร์ฟเม็ดเลย
รู้แล้วลาว
ไปเจออุบัติเหตุไรที่ว่าหนนสาวเติ้น
รถมันชนกัน
อุ้ย รถชนกันเหรอ
โอ้ แต่ไม่รู้ชนอะไรกัน
โอ้ นั้น
โอ้ ทุกคนมุงกันเต็ม
คนมุงกันเต็มเลย
กูอยากจะเข้าไปก็เข้าไปไม่ถึง
เข้าไปแต่เข้าไม่ถึง
ถูกต้อง
ถึงเรือ
สักเดี๋ยวได้ยินเสียงมา
ได้ยินว่าพรือ
แม่เอ้ย นายดูตายทั้งแม่ทั้งลูก
ว้าย นายดู
เออ ไอ้กูก็อยากรู้เลยอะ
เออ อยากรู้
กูก็แหลงไปเลย
แหลงว่าพรือ
หลีกทางทีครับ หลีกทางทีครับ
เออ
คนตายเมียผม
ฮะ
แค่นั้นคนก็แหวกซ้ายแหวกขวา
แหวกแน่นอน
โอ้ พอบอกว่าคนตายเมียผมแหวกเลย
เออ กูก็เดินเข้าไปดูอย่างสง่าผ่าเผยเลย พอไปถึงเห็นเหมือนจะเป็นลม
เมียเติ้นตายจริง
หมาแม่ลูกอ่อน
ที่หนึ่งกันแล้ว
พอกูวิ่งออกมาไม่รู้ใครแหลงตามหลังมา
แหลงตามหลังว่าพรือ
อ้าว แขบไปไหนล่ะไอ้ผัวหมา
เกินไปเสีย เหรอ เล่ รับบทโนราให้ผมที ไอ้เกมยัดไม่ได้เลย
ไอ้เด็ก เล่นไม่ได้หรอกหลานไอ้เปรต
ได้นะเตนะ โอว่ายามเอ๋ยยามค่ำ ยามเอ๋ยยามค่ำ ศรีทนมารำโนรา เดี๋ยวนะ อันไซไม่รับบทเหรอ
รับไม่เป็น
เด็กปันปันมาตันเซ็ตพูนเม็ดเสียก่อน
กูว่าไม่เกลียดหรอกมึงอะ
เกลียดใคร
กูเกลียดมึงไงเปรต
ใช่
ไซไม่สอนมันมั่งอะ เด็กมันก้าวร้าวอย่างนี้ทำไมอะ
แล้วบอกเติ้นก็ไซไม่รับบทละ มันเด็กมันว้าวเลย
แล้วไซมึงไปถามกูก่อน รับเป็นไม่เป็นอะ
เอา
ไอ้เปรตพาไม่ลามหรากูอย่างเดียว
เอาง่ายๆ เดี๋ยวสอนให้มา ตอนเดียวผมว่า ยามเอ๋ยยามค่ำ ป่านี้มารำโนรา ถึงเติ้นก็ต่อเลย ป่านี้มารำโนรา ป่านี้มารำโนรา ตอนนี้นี่ โอว่ายามเอ๋ยยามค่ำ และป่านี้มารำโนรา
ยามเอ๋ยยามค่ำ ป่านี้มารำโนรา
อย่ามาแก่ๆ นะแม่นะ ผมขับโนราพ สุขใจ
เอ้ย ได้แก่น้ำคำประเมินประลำโนรา
เดี๋ยวหยุด แล้วใส่รับแต่โกง รับแต่โนรา โนราอยู่แล้ว
แล้วมึงบอกกูให้รำแต่โนรา โนราล่ะ
คนมันเจอมันนั่น นั่งปะนี่อยู่เหมือนช้างกลางศาลพระภูมิเลย
แม่เอ้ย มึงเล่แต่กูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปือแล้ว
กูเลยเหมือนศาลพระภูมิตัวนี้ ปะนี่บทโนราง่ายๆ นี่ตามใจกูว่าพรือว่าตามกูนี่
อ๋อ
อ๋อ นี่สิตอนละข้ามาวอนไว้ พี่น้องหญิงชายมากันจังหู
ใจว่าว่าไล่ว่าตามกู ใจว่าว่าไล่ว่าตามกู
ว่าตั้งพ่อตั้งแม่ข้ามาและผมมาแม่มานั่งจะมาร้อยจังหู
ใจว่าว่าไล่ว่าตามกู ใจว่าว่าไล่ว่าตาม
กู อ๋อ ถ้าเรือปะนี้กูไม่รำแล้วโนรา
เฮ้ย ไหน
กับบทรู้คืนนี้
อย่าไปมั่วนะ อ่ะ เขาอยู่แต่เขา
เออ กูไม่รำกับมึงแล้วกันนะ
เราโตกตีบโตกตีโตกจัดมั่ง
มึงเห็น
เออ รักกันคน รักกันคน รักกันคน
เดี๋ยวถ้ามึงมาเป็นเม็ดหรือมาดีนี่
รักกันคน
เออ รักกันคนนะ
ว่าเราอย่าไปมั่ว ทำไรก็ไม่ตกใจ
เออ
ปันนี้วะ
ปันนี้
เราตั้งโรงเองวะ
เฮ้ย ไอ้นี่กูก็คิดอยู่ตลอดนะ พิมพ์นามบัตรตั้งแล้ว แต่ไม่รู้นะแจกก็อยู่
ตั้งชื่อคณะเลย
ว่า
เลเลเศรษฐาสิน
มันเหมือนจะดีแต่ไม่น่าดีนะกูว่านะ
ชื่อสวยงาม
เลเลเศรษฐาสิน
เศรษฐาสินนี่นะ
เศรษฐาสิน โสดซื้อแบบเศรษฐาสิน ได้ยินชื่อคนอยากเลย
รับทั่วราชอาณาจักร
เออ รับไปทั่วไปเลย ใครรับไปหมด งานศพงานแต่งอะไรไปหมด ไป แต่เดี๋ยว แต่ว่าเติ้นต้องเป็นราชครูเลยแต่ว่า
ไอ้กูไม่เป็นนั่นเลยล่ะ จะกูเป็นในบ้านโล่ง
เดี๋ยวมันต้องมีโนราใหญ่คนหนึ่ง
ก็กูไม่เป็นไง
วันนี้วะ แต่เดี๋ยวเติ้นรับบทเป็นราชครู ถึงผมว่าคาถา
ได้ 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 ได้
นั่งเลย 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 นั่ง ไปยืนพระดู
ไป ไอ้โนราเล็กๆ เท่าแต๊ด
ยืนโรงเลย เรายืนโรงเลย
เอาราชครูป่ะ
แต่เดี๋ยวผมว่าคาถา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มโหรีดีๆ เว้ย
บ้า ช่างจัง
หัวหน้าวงสั่งแล้ว แต่เดี๋ยวผมว่าคาถานะ ว่าได้ว่าตามนะ อัญเชิญครูก่อน แต่อย่าล็อกเดียว แต่ผมไม่เล่นที แต่ล็อกอย่าขอ แต่ผมเล่นถึงไม่ล็อกแพ็ค ตันแหละป่าผมหัวบอล
ออกใจ ไม่โดนละ แล้วยังไม่มีสมาธิเลยเออ
กูบอกแล้วว่าชื่อหลังมันไม่ดี เริ่มต้นก็เศษสากันแล้ว
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นไร
เลเลลูลาสิน ดีขึ้น ดีขึ้น เอาว่าตาม ตั้งสมาธิ จาวา จาวา เจ้าวะ ไม่ทันแล้ว เจ้าวะ
อะไรอะ
จับเอาไว้
ไอ้เปรต กูคิดว่าเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส
จับไว้นะ
อ๋อ
เออ เอา
พี่น้องมึง
ฮะ
พี่น้องมึง
ไม่มี พี่น้องกูคนเดียว
ไอ้ร้อย
ไม่รู้มันถามพี่น้องมี พี่น้องมีอะไรมึงอะ
ไม่จ่ายกว้างดีๆ
อะไรอะ
พี่น้องมา
อะไรวะ
ประนมมือ
อ๋อ
จับกันแหละ ประนมมือกัน
วางอีได้เป็นโนราใหญ่เศษซาก
นั่นเลยจือ
เหรอ
เศษซาก
ว่าแต่เนาะ ว่าแต่เนาะ
ฮะ
ว่าแต่เนาะ
ห้าไม้บ้านกูกล้วยแตกเนาะ
ไม่ใช่กล้วยแตกเนาะ
อะไรวะ
ว่าแต่เนาะ
ไม่มี หายแล้วน้องใน
ว่าตามนะ
อ๋อ เออ ก็ว่าตามนะ
อะไรเล่าเนี่ย
เอา มันต้นไอ้เฉย
ไอ้ยันเหนื่อยเฉย โอมที่ดีวันนี้วันดี โชคดีก็ให้มันหายไป ก็ให้ความจังไรลงเตียมานี่ โชคดีก็ให้มันพ้นไป ก็ให้ความชิบหายลงเตียมานี่ โชคดีก็ให้มันเม็ดไป อย่าได้เหลือไรเม็ดเตียมานี่ สาธุ จับคน
ไม่น่าจับตั้งแต่วักแรกเลยอะ
จับคนมันต้องเล่นต่อ
เหรอ หวังจะเป็นโรนาใหญ่
เสร็จแล้วก็โปย เนี่ยมันต้องเล่นไอ้นี่ อย่าโปรยกัน
ฮะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไรมึงเล่าอะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไรมึงอะ
เสร็จแล้วก็โปย
ไหนเด็ก
แล้วแกบอกว่าเสร็จแล้วก็โปรยอยู่เนาะ เอาว่าตาม
กูให้แกมาเป็นโนราใหญ่เต้นกูวะ
เอาว่าตาม โอมนะมะ ว่าเลย
โอมนะมะ
กัปปะ
ฮะ
กัปปะ
กัปปะ
ปฏิเทเทนา
ปฏิเทเทนา
คละมังทุสสัง
คละมังทุสสัง
โอมชนะตุ
คาถาเปรตนี่หมดลงพี่ก็
ว่าตาม
อย่าขัดครูหมอ เดี๋ยวครูมาไม่ตก
อ๋อ
โอมชนะตุ
โอมชนะตุ
โอมสังฆัง
อีสีมาล้วนๆ เลย
โอ้ย คาถาเขาเลย
โอมสังฆัง
โอมสังฆัง
เคยเป็นหรือยัง
สองหนแล้ว แล้วมันถามกูอะ
มันไม่ใช่ถามคาถา
ฮะ
โอมอนันตปัจจเย อปฏิเทเทนา อปัจจยา อปฏิเทเทคือ อปัตติโท อปฏิคืด คืด คืด นั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง
ไอ้บอสไม่ต้องมาแล้ว ตัวจ่าบอกมันกัน
ว่าต่อ
เอาว่าตาม
ตามเราเหรอ
โอม โอมไปยัง
ไปไหนมึงอะ
ว่าตาม
โอมไปยัง
โอมไปยัง
โลตัสจัง
โลตัสจัง
สุขสันต์คาฟู
สุขสันต์คาฟู
บิ๊กซีแมคโคร
บิ๊กซีแมคโคร
KFC
KFC
เคยกินหรือยัง
ไม่ กินในข้อไก่ทอด
โอม อนันตปัจจเย อปฏิเทเทนะ อปัลชยา อปฏิเทเท คือ อปัตติโท อปฏิกืด กืด กืด
กรีดนี่
นั่งเลย
ขอโทษ กูเห็นว่ามึงเต้นแล้วถึงกาเอมันกรีดอยู่
ให้บอลลบมาต่อ ให้บอลลบมาต่อ
เหมือนเปรต แล้วฉากต่อไป